กุลอาอูซุบิร็อบบินนาส อัลลอฮ์บอกว่ามุฮัมมัดเจ้าจงประกาศเจ้าจงขอเจ้าจงกล่าวว่าข้าพเจ้าขอการคุ้มครองต่อพระผู้บริบาล แห่งมวลมนุษย์ แล้วก็เป็นมาลักเป็นมาลีกเป็นมาลีกียะห์ด้วยนะครับมาลิกินนัสอิลาฮินนัส ตรงนี้นั้น เราไปดูใน ยูนุสอายะห์ที่31นะครับ อัลลอฮ์บอกว่ากุลไม่ยัรซุ กุม มุฮัมมัดเจ้าจงประกาศ ถามไปว่าใครที่ให้ปัจจัยยังชีพแก่พวกท่าน ไม่ยัรซุกุกุมมินัสสมาอิวัลอัรฎปัจจัยยังชีพทั้งฟากฟ้าทั้งหน้าแผ่นดินใครเป็นผู้ให้ คำตอบคือเป็นที่รู้อยู่แล้วถามเพื่อกระตุ้นถามเพื่อเตือนสติ ให้มนุษย์มันได้สติปัญญาว่าที่มันอยู่ได้ทุกวันนี้คืออัลลอฮ์ให้ อันนี้คือในเรื่องของรูบูบียะห์พระผู้ทรงบริหารให้ปัจจัยยังชีพกับมนุษย์ปัจจัยยังชีพจากฟากฟ้าจากหน้าแผ่นดินพระองค์เป็นพระผู้ทรงให้นั่นคืออัลรูบูบียะห์ครับ แล้วใครเป็นผู้ที่ครอบครองอำนาจ อัมไมยัมลิกใครเป็นผู้ครอบครองอำนาจยัมลิกุสซัมอวัลอับซอร ครอบครองอำนาจในการที่ให้มนุษย์ได้ยินในการที่ให้มนุษย์ได้เห็น นี่คือมาลิกียะห์การเป็นอำนาจโดยการมีอำนาจโดยแท้จริง ว่าไม่ยัครุยุว่าไม่ยุคริยุลฮัยยมินันมัยยิติว่าไม่ยุคริยุลมัยยิตมินันฮัย ใครคือผู้ที่ ให้สิ่งที่มีชีวิตออกมาจากสิ่งที่ตายแล้วก็สิ่งที่มีชีวิตให้ตายไปได้ สิ่งที่ตายแล้วให้มีชีวิตขึ้นมาได้ ใครทำได้ครับ ท่านเห็นไหมว่าไอ้ เมล็ดต่างๆของเมล็ดพืช นะครับ เวลามันร่วงมันหล่นมันแห้งแล้วอะไรแล้ว สิ่งที่เราเห็นคือสภาพของมันตายแล้ว แต่เวลาฝนตกลงมามันจมอยู่ในดินในอุณหภูมิที่เหมาะสมมันก็งอกขึ้นมาใหม่ มันตายแล้วมันมีชีวิตขึ้นมาใหม่ หรือเวลามันเป็นต้นเป็นอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับ อัลลอฮ์ให้มันตายลงไปมันก็ตายไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นในสภาพที่อัลลอฮ์จะให้อยู่จะให้เป็น มนุษย์ก็เช่นเดียวกันครับ พูดถึงสิ่งต่างๆพูดถึงเดรัจฉานเพื่อให้มนุษย์ได้เยี่ยงอย่างว่าที่เขามีชีวิตอยู่มามีชีวิตขึ้นมาได้เพราะอัลลอฮ์ให้เขามี นะครับ ไม่ใช่ว่า มีการปฏิสนธิแล้วก็จะได้ ลูกเสมอไปได้ชีวิตเสมอไปไม่ใช่นะครับ แท้งก็มี หรือได้ชีวิตขึ้นมาเป็นคนเป็นๆขึ้นมาก็มี เพราะนั้นให้มนุษย์ได้ สร้างความรู้สึกให้กับตัวของเขาว่าที่เขามีชีวิตอยู่มาได้ อัลลอฮ์ให้ หรือเขาจะตายไปเมื่อไหร่คืออัลลอฮ์เอากลับไป นั่นแหละครับยุครยุนฮัยยมินันมัยยิติวะยุครยุนมัยยิตมินันฮัย วะมัยยุดับบิรุลอัมรและใครเป็นผู้กำหนดเป็นผู้ดำเนินเป็นผู้บริหารดับบรยุดับบิรุแปลว่าดำเนินการใครเป็นผู้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างบนหน้าโลกนี้ นะครับฟากฟ้าต่างๆพิภพต่างๆจักรวาลต่างๆบนหน้าโลกแล้วก็ ใต้แผ่นดินลงไปหรือใต้น้ำลงไปทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนด